วันนี้เราจะบินจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปที่สนามบินอิสตันบูลประเทศตุรกีนะคะ กับสายการบิน Turkish Airlines นะคะ เรามาแล้วตรงนี้นะคะบรรยากาศที่ เคาน์เตอร์เช็คอินตัว M นะคะ ตรงเนี้ย มีหลายสายการบินค่ะ มี Turkish Airlines ที่เปิดแล้ว แต่ฝั่งโน้นไม่รู้อะไรนะคะ ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้บัตรโดยสารขึ้นเครื่องแล้ว ต่อจากนี้ก็จะเดินเข้าไปด้านในค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินที่เคาน์เตอร์นะคะ ได้รับ point เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็ได้บัตรโดยสารขึ้นเครื่องแล้ว ก็จะเดินไปที่ทางไปขึ้นเครื่องนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปสแตมป์ออกเมืองก่อน แล้วก็ตรวจความปลอดภัยก่อนนะคะ เดินมาด้านนี้นะคะ เลยค่ะมีป้ายบอกผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ แล้วก็ป้าย Fast Track หรือทางด่วนนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเป็นบันไดทางเลื่อนขึ้นไปยัง เขาบอกว่าผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะคะ ก็ให้ขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไป เพื่อไปตรวจความปลอดภัยแล้วก็ ไปสแตมป์ออกเมืองนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้บริการ Fast Track นะคะ เดินไปฝั่งด้านโน้นที่มีป้ายเขียนว่า Fast Track หรือทางด่วนนะคะ คือในกรณีนี้เขาจะมีบอกว่าใครที่สามารถใช้ทางด่วนได้นะคะ หรือใช้ Fast Track ได้ ในช่องนี้จะเป็น Fast Track ที่ 3 นะคะ ที่เห็นด้านหน้าเราก็มี First Class Business Class ชั้นบินชั้น 1 ชั้นธุรกิจ หรือว่าเป็น ที่ทำงานสายการบินอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ฝั่งนี้ผู้โดยสารเยอะมาก สายการบินอะไรคะเนี่ย ดูนะคะ แต่เราจะไปด้านใน เข้าช่องนี้นะคะ Fast Track ที่ 3 ค่ะ เดินอ้อมไปฝั่งนี้นะคะ ผ่านการตรวจความปลอดภัยแล้วก็สแตมป์ออกเมืองมาแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราออกจากประเทศไทยแล้ว แล้วก็จะไปที่ทางขึ้นเครื่องนะคะ ไปดูค่ะว่าวันนี้เราจะขึ้นเครื่องที่ทางขึ้นเครื่องหรือเกตที่เท่าไหร่นะคะ เดินมาด้านนี้นะคะ จะไปไหนก่อนเนี่ย ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่อง เดี๋ยวตามพวกเราไปเลยค่ะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะ มีลูกศรชี้บอกทางไปขึ้นเครื่อง ที่ A1 ถึง 9 B1 ถึง 9 ไปห้องรับรองของสายการบิน แล้วก็เดินไปฝั่งโน้นนะคะเราเดินมาเรื่อยๆนะคะตามป้ายที่เขียนชี้บอกเพราะว่าวันนี้เราจะไปขึ้นเครื่องที่เกต S120 นะคะเป็นลูกศรชี้ให้ไปทางขวามือนี่ค่ะทางไปขึ้นเครื่องที่ทางขึ้นเครื่อง S หรืออาคารผู้โดยสารอาคารใหม่ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่แหละค่ะลงบันไดเลื่อนมาฝั่งนี้นะคะมีป้ายชี้บอกว่าเชื่อมต่อเที่ยวบิน แล้วก็ ไปที่ทางขึ้นเครื่องนะคะ S101 ถึง S128 เขาบอกว่ารถไฟเชื่อมต่ออาคาร Shuttle Train นะคะถึงตรงนี้ก็ต้องสแกนบัตรโดยสารหรือสแกนพาสปอร์ตคะ มาดูค่ะ หลังจากสแกนบัตรโดยสารมาแล้วก็ลงบันไดเลื่อนไปอีกนะคะโอ้โหชั้นลึกจริงๆ ชั้นใต้ดินหรือเปล่าเนี่ยลงไปเรื่อยๆค่ะเขาบอกว่าจะต้องนั่งรถไฟไปที่อาคารผู้โดยสาร S นะคะ ลงบันไดเลื่อนมาเป็นชั้นใต้ดินนี่ค่ะก็มีลูกศรชี้บอกทางไป ที่อาคารผู้โดยสาร S นี่ค่ะรอรถไฟนะคะ ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะคะ Shuttle Train ค่ะ นี่ ยังไม่เปิดนะคะนั่งรถไฟมาจากอาคารหนึ่งนะคะมาที่อาคาร Satellite หรืออาคาร S นี่ค่ะใช้เวลาประมาณ2 นาทีประมาณเนี้ย ผู้โดยสารก็เยอะนะคะพอมาถึงนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมา นู่นค่ะลูกศรชี้บอกทาง S101 ถึง S128 แล้วก็มีเลาส์มีห้องรับรองอยู่ชั้นที่ 4 นะคะ พอเราขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็น Duty Free นะคะ ฝั่งนี้นะคะ อยู่ด้านนี้แล้วก็มีที่ให้นั่งรอ ค่ะผู้โดยสารก็นั่งรออยู่ตรงนี้ นะคะ ถ้าไปชั้นที่ 3 เขาบอกว่าผู้โดยสารขาออก ทางขึ้นเครื่องที่ S101 ถึง S128 นะคะแต่ตอนนี้พวกเรายังไม่ ไปที่ทางขึ้นเครื่องพวกเราจะไปที่ห้องรับรองของสายการบินอยู่ชั้นที่ 4 นะคะไปกันค่ะเราขึ้นมาบริเวณชั้น 4 นะคะของอาคารผู้โดยสาร Satellite หรืออาคาร S นี่นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าที่ชั้นที่ 4 มีอะไรบ้าง เราขึ้นมาด้านซ้ายมือเราเห็นเลาส์หรือห้องรับรองของสายการบินเอมิเรตนะคะ อุ้ยมองลงไปข้างล่างค่ะ เห็นช้าง นี่ค่ะสองเชือกอยู่ตรงนั้น นะคะ อาคารฝั่งนี้ อุ้ยโล่งจังเลย ยังว่างเปล่านะคะ ไปดูกันค่ะว่าไปที่ไหนกันบ้างนะคะเอาเดินไปนะคะ มีลูกศรชี้บอกว่าไป Miracle Lounge หรือห้องรับรองพิเศษสำหรับผู้โดยสารเลยค่ะ แล้วก็มีลูกศรชี้บอกทางว่าไปทางขึ้นเครื่องที่ S101 S128 ที่ชั้นที่ 3 นะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะไปใช้บริการที่ห้องรับรองพิเศษของอะไรไปดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้น 4 ของอาคารผู้โดยสาร อาคาร Satellite นะคะ หรืออาคาร SAT-1 ชั้นที่ 4 ค่ะอยู่ด้านหน้าทางเข้าห้องรับรอง ของสายการบินนะคะ Miracle Lounge ตรงนี้เขาเขียนว่า Miracle Lounge First Class นะคะ ไปค่ะ ใช้บริการตรงนี้แหละวันนี้นะคะพอเข้ามาก็ต้องแจ้งพนักงานนะคะ ดูค่ะ ด้านในไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราเดินเข้ามานี่ค่ะ เลือกที่นั่งได้ตามสบาย ตอนนี้ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่อุ้ยเล้าใหญ่มากนะคะนู้นยาวไปถึงฝั่งโน้นหรือเปล่า นะคะด้านโน้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์อาหารและเคาน์เตอร์เครื่องดื่ม แบบมีแอลกอฮอล์ ก็มีให้ดื่มดูค่ะที่นั่งว่างเยอะเลย แขกที่มาใช้บริการตรงนี้ก็ยังไม่เยอะยังไม่หนาตาเท่าไหร่นะคะแล้วก็เลือกนั่งได้แต่โซนทางโน้นเขาจัดเป็นเคาน์เตอร์อาหารเคาน์เตอร์เครื่องดื่มต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดินเข้ามานะคะ เนี่ยเขาก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่ง ฝั่งนี้ก็เป็นโซนเงียบๆนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์อาหารเครื่องดื่มของเขานะคะ เดี๋ยวเขาจัดไว้ ไอศครีมก็มีเครื่องดื่ม ชากาแฟน้ำส้ม นะคะ แล้วก็มูสลี ครัวซองคอนเฟลกของขบเคี้ยวต่างๆ เบอร์เกอร์แซนด์วิช เยอะแยะค่ะ ตรงนี้เป็นชากาแฟ เลือกเอาอยากทานอะไรอยากดื่มอะไรนะคะ ส่วนเครื่องดื่มเย็น หรือว่าผลไม้ก็มีในตู้เย็นนี่ค่ะ ผลไม้ต่างๆ แล้วก็เครื่องดื่มเย็นนะคะมาดูฝั่งนี้นะคะว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยตรงนั้น เขาบอกว่าสั่งอาหารร้อนๆได้เลยนะคะ ไปค่ะ มี ก๋วยเตี๋ยวก็สั่งได้ก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็อีกอันนี้คืออะไรเนี่ย shrimp pork อ๋อ wonton soup เหมือนเกี๊ยวไหมคะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะมี ขนมปังมีแซนด์วิช มีครัวซอง มีขนมหวานมีเค้กนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พวกครัวซอง ด้านนี้ก็จะเป็นซาลาเปา เลยค่ะนึ่งร้อนๆเลยนะคะอันนี้เคาน์เตอร์ที่เขาจัดเตรียมอาหารไว้ ฝั่งนี้นะคะ ดูเคาน์เตอร์นี้ค่ะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวผัดผัก นะคะ อันต่อไปคืออะไรคะ หมูผัดซอสเทริยากิ อันต่อไป อุ๊ยแกงมัสมั่นก็มานะคะ อันนี้คืออะไรคะ เบคอนค่ะ อันต่อไป ไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอกนะคะ อันนี้เป็นผัก ดอกกะหล่ำแล้วก็มะเขือเทศ ซอสต่างๆก็จัดเตรียมไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้โซนนี้เป็นอาหารฝรั่ง อาหารไทยก็มีประเภทข้าวนะคะตอนนี้เรา สั่งเกี๊ยวค่ะ ทำมาแล้วนะคะเครื่องปรุงอยู่ตรงนี้ค่ะมีพริกป่นมีน้ำตาลน้ำส้มสายชูนะคะ นี่เกี๊ยวของเราเรียบร้อยไปทานกันค่ะดูเคาน์เตอร์นี้นะคะว่าเขามีอะไรบ้างมาฝั่งนี้เป็นสลัดนะคะเลยค่ะเลือกทานได้เลยแล้วก็ตรงนี้เป็น สลัดมักกะโรนีนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงเครื่องเคียงน้ำสลัดนะคะพวกนี้ก็เป็นซอสต่างๆ หม้อนี้หม้อใหญ่ๆเขาบอกว่าเป็นข้าวต้มหมูนะคะเปิดดูค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ข้าวต้มหมู อุ้ยน่าทานค่ะ ไปค่ะตอนนี้เราได้เกี๊ยวละไปทานเกี๊ยวกันนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศที่ห้องรับรองพิเศษหรือ Lounge Miracle Lounge ที่อาคารผู้โดยสารอาคาร Satellite หรืออาคาร SAT-1 ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราเดินออกมาจาก Miracle Lounge First Class แล้วนะคะ ต่อจากนั้นพวกเราก็จะเดินไปที่ทางขึ้นเครื่องหรือที่เกตค่ะวันนี้เราจะไปขึ้นเครื่องที่เกตหรือทางขึ้นเครื่องที่120นะคะ เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปเลยค่ะ